นี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีเรื่องวัสดุรอบตัวเรามาให้นักเรียนได้ศึกษา วัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง นักเรียนจะได้ศึกษาจากวิดีโอนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าวัสดุแต่ละชนิดที่อยู่รอบตัวเราจะมีสมบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกันคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เช่น สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ เป็นสมบัติหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ด้วยตา เมื่อเรานำวัสดุชนิดหนึ่งวางไว้บนน้ำ แล้วพบว่าวัสดุดูดซับน้ำเข้าไปแทรกอยู่ภายในเนื้อของวัสดุได้ แสดงว่าวัสดุนั้นมีสมบัติการดูดซับน้ำ เราจึงนำไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ เช่น ผ้าเช็ดตัว ทำมาจากผ้า มีสมบัติดูดซับน้ำได้ เราจึงนำผ้ามาทำผ้าเช็ดตัว เพื่อเช็ดตัวของเราบริเวณที่เปียกให้แห้งหลังจากอาบน้ำเสร็จค่ะ ต่อไปนะคะ กระดาษทิชชู่ ทำมาจากกระดาษ มีสมบัติดูดซับน้ำได้ เราจึงนำมาทำกระดาษทิชชู่ เพื่อเช็ดสิ่งต่างๆ ที่เปียกน้ำให้แห้งค่ะ และพลาสติก ไม่มีสมบัติการดูดซับน้ำ เราจึงนำมาทำร่มเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราและเสื้อผ้าเปียกเวลาฝนตกค่ะ ถ้านักเรียนทำน้ำหกบนโต๊ะ นักเรียนจะเลือกสิ่งใดในการเช็ดน้ำระหว่างผ้าเช็ดมือ หรือกระดาษทิชชู่ เพราะอะไรคะ เราสามารถเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุชนิดต่างๆ ได้โดยดูจากปริมาณน้ำที่วัสดุนั้นดูดซับไว้ ซึ่งสังเกตได้จากระดับน้ำหรือปริมาณน้ำที่เหลือในภาชนะหรือที่พื้น ถ้าระดับน้ำเหลือน้อยแสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ดีค่ะ ต่อไปเรามาลองทำกิจกรรมดูนะคะ ให้นักเรียนอ่านชื่อวัตถุต่อไปนี้ แล้วจำแนกวัตถุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำได้ นักเรียนสามารถตอบปากเปล่าได้เลยนะคะ และระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ